ครับ สวัสดีครับพี่น้อง กลับมาพบกันอีกครั้งกับ Naihoi สัญจรแชนแนลครับ มื้อนี้วันที่ 13 กุมภาพันธ์ครับ 2565 ครับพี่น้อง มื้อนี้ Naihoi สัญจรอยู่ที่บ้านโนน ตำบลโพนข่า อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษครับ มื้อนี้จะพามาเบิ่งงัวแม่สาวหัวโล้นครับ ท้องแรกครับ เป็นวัวสวยพันธุกรรมดีครับพี่น้อง ตัวนี้แหละครับพี่น้อง เหมือนเดิมครับ ก่อนจะไปเบิ่งรายละเอียดของงัว ฝากพี่ฝากน้องแหน่เด้อครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือว่ากดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ Naihoi สัญจรทำงานต่อไปครับ เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งรายละเอียดของงัวแม่นี่กันครับ ครับน้อง สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวหน่อยครับ
ชื่อมิวค่ะ อยู่บ้านโนนค่ะ
บ้านโนนเนาะ ค่ะ มื้อนี้มีงัวแม่สาวเนาะครับเนาะ ท้องแรกเนาะ
แม่นค่ะ
อยากย้ายบ้านครับ นี่ครับ เป็นแม่นี่แหละครับพี่น้อง ตัวนี้สถานะเพิ่นเป็นจังไดครับนี่
สถานะ เพิ่นเป็นลูก SK520 เด้อค่ะ
ลูก SK520 เนาะครับเนาะ อายุจักเดือนครับ
อายุ 22 เดือนค่ะ
อายุ 22 เดือนนะครับพี่น้องเด้อ มีใบเกิดเนาะครับเนาะ
ค่ะ มีใบเกิดค่ะ
นี่พี่น้อง มีเอกสารนะครับ นี่ครับ เป็นลูก SK520 ครับพี่น้อง อายุ 22 เดือนนะครับ มีใบมีหลอดครบครับพี่น้อง นี่ ลูกไอ้มดแดงนะครับนี่ นี่เป็นทายาทไอ้มดแดงครับ SK520 ครับพี่น้อง พ่อดังในตำนานครับพี่น้อง เป็นดาวค้างฟ้าสำหรับวงการงัวของเมืองไทยเฮาครับพี่น้อง นี่ตัวนี้ ความสูงเพิ่นวัดได้เท่าไหร่ครับ
วัดได้ 146 ค่ะ
146 บวกเนาะ ค่ะ คือบ่ขาดเลยเนาะครับ 146 นี่
146 นี่บ่ขาด
นี่ครับ
แล้ว
เป็นสาวหัวโล้นจากการทำเขาหรือว่าโล้นธรรมชาติครับ
โล้นจากการทำเขา
ค่ะ หัวโล้นจากการทำเขาเนาะ
ค่ะ
นี่ สถานะเพิ่นผสมเรียบร้อยแม่นบ่ครับนี่
ค่ะ ผสมเรียบร้อยค่ะ ผสม CY096
ขอเบิ่งเอกสารหน่อยครับ
ค่ะ
พี่น้อง เป็นลูกสาว SK520 นะครับ ผสม CY096 ครับพี่น้อง วันที่ 24 พฤศจิกายน 64 ครับ กะประมาณ 2 เดือนกว่านะครับเนาะ
ค่ะ
อันนี้ตรวจท้องหรือยังครับนี่
ตรวจท้องแล้วค่ะ
ตรวจท้องเรียบร้อย ประกันท้องเนาะครับเนาะ
ค่ะ ประกันท้องค่ะ ประกันตำหนิค่ะ
นี่พี่น้องเบิ่งเหลี่ยมโต เป็นงัวที่ว่าเหลี่ยมโตดีครับพี่น้อง หน้าสวย แล้วก็เป็นงัวหนา ลำโตยาวนำพี่น้องตัวนี้ นี่ครับ ทางนี้อยากย้อนแสงเลยเด้อพี่น้อง เดี๋ยวผมจะพาเบิ่งอีกฝั่งหนึ่งครับ นี่ครับ ผสม CY เด้อพี่น้องเด้อนี่ ผสม นี่ครับใบหลอดครบเด้อพี่น้องเด้อ นี่ พอดังแห่งยุคครับพี่น้อง CY096 ตอนนี้ก็ตีลูๆกันอยู่ครับพี่น้องน้ำเสื้อรีดบ่ได้แล้วครับพี่น้อง นี่ผู้ใด แนมหางัวแม่ทอง CY096 ครับพี่น้อง นี่ตัวนี้เป็นอีกทางเลือกหนึ่งครับพี่น้องตัวนี้เป็นสาวทองแรกเนาะครับเนาะ
แม่นค่ะสาวท้องแรก
นี่ครับพี่น้องบุ้ยเบิง ความยาวของลำโตเพิ่นพึ่งพี่น้อง นี่ เป็นงัวเชื่องครับบายได้บ่ครับนี่
ได้ค่ะได้
นี่พี่น้องเป็นงัวกะโหลกงามหนางามแห้งพี่น้องนี่ขอบหูดำเด้อพี่น้องเด้อ ขอแข็งขอขาก็มีน้อยหนึงครับพี่น้องนี่ครับ เป็นงัวถือว่านี่ครับผมอ้าวขี่เลนนะจักหน่อย นี่ลำตัวดีครับพี่น้องนี่ นี่เบิ่งถ่ายไปเลยพี่น้องโอ้ย ถ่ายทั้งเต็มเลยเนาะครับเนาะ
แม่นค่ะ
นี่เบิ่งผู้หางเพิ่นพี่น้องเกือบฮอดพื้นนะพี่น้องนี่ นี่ครับ โอ้ยเบิ่งเดือหางงามแห้งพี่น้อง นี่ เบิ่งพี่น้องนี่โอ้ สวยงามครับตัวนี้ประกันทองประกันตำหนิเนาะครับเนาะ
แม่นค่ะ
นี่ครับผม งวดตัวนี้ก็ถือว่าเป็นอนาคตแม่บอกแม่พันธุ์ครับพี่น้องลูก SK 520ครับทองครับ CY 096ได้2เดือนกว่าครับประกันทองประกันตำหนิครับพี่น้อง นี่เป็นงวดลำตัวยาวตะนอกตั้งเลยพี่น้องหนาสวยพร้อมครับ ความสูง146นะครับเนาะ
แม่นค่ะ146บวก
นี่ครับผม หนาคอกนี่ห้องไว้หลายปานใดครับ
ห้องไว้96ค่ะ
96,000พี่น้องเอา วัวสวยพันธุกรรมดีครับพี่น้อง96,000 บาทครับประกันทองประกันตำหนิครับพี่น้องสาวหัวหล่นจากการทำเขาครับ อ่ะน้ำไต่น้ำลางก็งามเด้อพี่น้องเด้อนี่ นี่น้ำไต่น้ำลางนมซีปกติเนาะครับเนาะ
ค่ะ
นี่ครับพี่น้องนมซีเด้อผมก็งัวยังบ่ได้กินผมได้จังหน่อยมันก็อยากตื่นแน่แต่ว่าอยู่กับเพิ่นเชื่องเนาะ
ค่ะ
ก็ถือว่าคุณไม่ นี่ครับพี่น้อง เปิด96,000 บาทเนาะ
แม่นค่ะ
ราคาต่อรองได้เนาะครับเนาะ
ลองได้ค่ะ
นี่ ผมมักนี่ครับถ่ายเพิ่นเต็มๆเลยพี่น้อง เป็นงัวถ่ายใหญ่ครับเนี่ยนมซีปกติเลยครับถ่ายใหญ่ถ่ายเปิดกว้างครับพี่น้องนี่ เบิ่งลำโตวเพิ่น นี่เป็นงัวหนาสวยหนางาม นี่ครับ นี่ครับแข้งขาประกันให้เนาะ
ค่ะประกัน
นี่ครับประกันท้องประกันตำหนิเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ ขอรายละเอียดการติดต่อนะครับน้อง
เบอร์โทรนะคะ
ครับผม
097
097
334
334
8342
8342เนาะครับเนาะน้องมิวเนาะ
ค่ะ
ผู้ใดมากะโทรมาติดต่อ มาต่อรอง ราคามาคุยราคากับเพิ่นได้ครับพี่น้องราคานี่ก็คือเว้าได้คือเก่าเนาะครับเนาะ
ค่ะเว้าได้ค่ะ
นี่ครับผมพี่น้องหนาๆเลิกๆเลยครับสาวทองแรกครับเป็นลูกเจ้า SK 520ครับพี่น้องทอง CY 096ใบหลอดครบเด้อพี่น้องเด้อประกันทองประกันตำหนิครับนี่ครับหนาสวยๆหนางามๆนี่ครับพี่น้องความสูง146บวกนะครับพี่น้องเป็นสาวทองแรกครับพี่น้อง ประกันแข้งขาพร้อมเนาะคุณน้องเนาะ
ค่ะ
นี่ครับพี่น้องนี่แหละครับอนาคตแม่บอกแม่พันธุ์ผู้ใดกำลังหาอยู่ครับนี่เบิ่งรับตัวเพิ่นพี่น้อง เป็นงัวท้ายเปิดท้ายกว้างครับพี่น้อง 90,000 กับ 6,000 บาทครับพี่น้อง สนใจกะโทรมาคุยกับเพิ่นได้ครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ขอบคุณน้องหมิวครับที่ให้มาเยี่ยมชมคอกครับ นี่ครับผมพามาเปิดกลางทุ่งนาเลยพี่น้อง ผู้ใดมักก็โทรมาหาเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ ตามเบอร์โทร เดี๋ยว Naihoi-Sunjon จะแปะรายละเอียดการติดต่อเพิ่นไว้อีกเทื่อนึงครับ สำหรับมื้อนี้ครับผมขอบคุณทุกท่านที่ติดตามได้รับชมครับพี่น้อง เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ